อ่าได้ได้ไปได้ โอเคนี่อ่ะ ครับวันนี้ผมมาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ F F ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับ รุ่นนี้สิบแปดลูกปืนนะครับเป็นโครงสร้างสแตนเลสนะครับ รุ่นนี้เป็น Pro Plus นะครับหลายคนถามมาว่าแต่ละรุ่นทำไมราคา บางคลิปก็ สองหมื่นสองพัน บางคลิปก็ สองหมื่นห้าพัน เอ้ย อ่าบางคลิปก็ สองหมื่นสองพัน บางคลิปก็ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บางคลิปก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เอ้าสรุปแล้วมันราคาเท่าไหร่กันแน่ครับ มันคนละรุ่นกันนะครับคนละรุ่นกันชื่อชื่อรุ่นผมเขียนอยู่ในคลิปทุกคลิปนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอฟ ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro Plus นะครับราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท นะครับ ผมอ่านชื่อรุ่นและระบุ ชื่อรุ่นไว้ในชื่อคลิปแล้วแล้วก็บอกราคาแล้วนะครับเพราะนั้น มันคนละรุ่นกันคนละราคานะครับมีกี่ลูกปืนสิบสองลูกปืนสิบห้าลูกปืนผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ
เนี่ยนี่
รุ่นนี้เป็นสิบแปดลูกปืน
นี่เมนูใส่ด้วย
นะครับ เอฟ ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับ
ครับ
อืม
อันนี้มาส่งที่บ้านบ้านอะไรนะฮะ
เออนั่นแหละ วันอาทิตย์
บ้านหินกองค่ะ
บ้านหินกองครับตำบล
ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพอง
ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า อ่าละ นี้นำอ้อยมา test test เครื่องกันเรียบร้อย ปึ๊บ
เวียดนามเวียดนาม
ฮะ อ๋อ อ๋อเสื้อเวียดนามเครื่องมันก็มาจากเวียดนาม
เอ๊หมดละ
ครับ ไอ
ไปหาแก้วมาเลย
test อันนั้นแม่ไหน อาร์ เค ปอกอย่าง
โอ้อยู่นู่นครับ
เออเอาออก
อ๋อนู่นเนี่ยเอามาลองสักท่อนก็ได้เอาแก้วเปล่ามาลองก็ได้ครับ
แยกกัน
อย่าแยกกันอย่าเพิ่งออกครับเดี๋ยวมันจะหยดใส่
อ่า
ไม่ปอกเกลี้ยงๆเหรอ ชิมไหม ให้ขูดไอ้ขูดไอ้
บอกให้ บอกกันเออ
เกลี้ยงๆ
อันนี้อ้อย Save Earth
เออเซฟครับ
เออ Earth Save พูดกลับกัน
เออเซฟอาร์เคศูนย์สาม รักโลก <laughs> อ้อยเออเซฟ
อันนี้
อาร์ เค ศูนย์สาม
แจกแจกฟรีมาให้ครับแจกฟรีมาให้เลยมาขยายพันธุ์ต่อ
รัก อ๋อ
จากมูลนิธิ Earth Save
ดินรักน้ำฟ้ารักดินอะไรนะ น้ำรักดินอะไรสักอย่าง <laughs> จากไร่รักการนะครับอ้อยเออเซฟอาร์
เออนะครับ ปีที่แล้วปีหนึ่งพอดีก็ให้มา
เคศูนย์สาม
เลยลองลองขยายพันธุ์ดู
อ๋อ ครับ
ยังไม่เป็น
ครับผม
แรงอยู่ยาว อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ <laughs> หน้าด้านด้านหน้ากัน
มีดตัดนะครับ
บังคับให้ออนมันตก
มีดที่ไหนครับ
มีดมีดมีดอะไรนะมีดสับเหรออ๋อนี่นี่ โอเค
หายหยดยัง ชิมรสชาติดูสีดูรสชาติ
อาร์ เค ศูนย์สาม บอกเลยว่า ตั้งแต่คั้นน้ำอ้อยมานะ อ้อยพันธุ์เนี้ย สีเหลืองสวยที่สุดเลย ยอมรับเลยว่าสีสวย แต่รสชาติผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบอ้อยสุพรรณอ้อยสีสำโรงมากกว่า อันนี้ส่วนตัวนะ เดี๋ยวแก้วเปล่า อ่าเนี่ยแก้วเปล่านี่ก็ลองนะ แก้วใหม่ โอเค ปิ้ง ชิมดูจะรู้ว่ารสชาติต่างกันมาก
เอาอะไรไหมครับ
โอ้ยไม่ผ่าสักหน่อยเหรอ เพราะว่า อันนี้มันแคบไง
อ๋อต้องผ่าใช่ไหม
อ่า ลูกกิ้งเรามันชิดกัน
ต้องผ่าครึ่งใช่ไหม
อ่า ถ้าไม่ผ่าครึ่งก็ผ่าเฉียง ผ่าครึ่งดีกว่า เพราะเรามันใหญ่มาก
อืม
ครับ
เจอลำใหญ่
ลูกกิ้ง ลูกกิ้งเรามัน มันชิดนะ ลูกกิ้งเครื่องคั้นเรามันชิด มันจะบีบให้ ให้แบนเป็นกาบ วันนั้นมันชิดกัน เดี๋ยวมันจะแตก มันจะขาด อีกตัวหนึ่งอ้อย อาร์ เค อ้อย อาร์ เค นี่ฟาดคนตายเลยนะ เปลือกแข็งมาก
โอเค
ใช่ แข็งจริงๆ แข็งมากเลย
อะไรนะ
ถ้าไม่ปอกเปลือกนี่ไม่แนะนำเลยว่าให้มาคั้นเนี่ยแข็งมาก เป็นอะไรที่แข็งจริงๆ ข้อด้อยมันเยอะ แข็ง
แข็งนะฮะ
แข็งมาก แข็งมากๆเลย
แต่มันทำน้ำตาลอันนั้นได้เยอะ
ทำน้ำตาลสีสวยครับ ทำน้ำตาลสีสวย
เออนั่นนั่น
เราไปผสมก็อ้อยอย่างอื่น ขายก็ได้ เพราะสีมันสวยมาก
ได้ได้
เนี่ยสี เห็นไหม สีต่างเลยฮะ สีมันจะต่าง แต่นี่มันเป็นอ้อย น่าจะเป็นส่วนที่ท่อนไม่แก่มาก แต่สีโอเคอยู่นะ ว่าสีมันสวยอยู่
อืมสวย
ครับ สีมันสวย อ่า เรียบร้อย นี่เห็นไหม สี
แค่ท่อนสั้นๆนี่ได้แก้วหนึ่งละ
อ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยมาเทียบสีกัน
ครับผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเอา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 อะไรมาก็ได้
เอาออกเอาออก
เอาแก้วอื่นใส่อย่าเพิ่งเอาหาแก้วอื่นมาลองก่อนดิ
นี่เด้นี่
เออเอาเอา
นั่นแหละ
เออ อย่าให้มันหยด เอาเทียบสีวาง
อ่า
อ่ะชิปพูดที่อันนี้ สุพรรณอันนั้นโอเค
นี่เห็นไหม
อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ
ไหนไหน
ด้านด้านขวา
อืม
ส่วนด้านซ้ายเป็น อาร์ เค ศูนย์สาม
ลักษณะสีเป็นไง
อันนี้ อันนี้ สุพรรณเอามาจากร้อยเอ็ดนะเนี่ย อันนี้สุพรรณ
เออ ลักษณะสี
ต่างกันนิดอันนั้น
ใกล้เคียงนะครับ
ณตอนนี้ต่างกันนิดนึงต่างกันนิดนึง
อืม สุพรรณจะเข้มกว่านิดนึงเนาะ
สุพรรณจะเข้มกว่า
โอเคก็
แต่สุพรรณบางส่วนก็เขียวปัดเลยนะ
นิดนึง นะขึ้นขึ้นอยู่กับ
นะครับบางส่วนก็ก็ไม่สวย อยู่ที่ดินแต่ละที่
อันนี้อ้อยอินทรีย์นะครับอ้อยอินทรีย์
อยู่ที่ดินแต่ละที่ โอเคอยู่ครับ
อ่าทดสอบ
ชิมใครจะชิม
ก็ใครสนใจเครื่องคั้นน้ำอ้อยรุ่น เอฟ ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro Plus นะครับ สิบแปด ลูกปืนนะครับ ก็ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่งห้าสองหนึ่งสี่ห้านะครับ
เอาหวานเหมือนกันล่ะชิมชิมมันนี่สิ มันหวานยังไงต่างกันยังไง
แล้วก็ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้แหละฮะ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้ว คลิกติ๊กที่เบอร์โทรแล้วก็บอกว่า แล้วก็พิมพ์ว่า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ ก็จะ add ไลน์ ก็จะเป็นชื่อผมเป็นหน้าผมเป็นรูปผมก็
อันนี้หอม
ส่งเข้ามาได้นะครับ
ชิมดู
เดี๋ยวเราต้องคั้น อันนี้มันยังมีกากติดอยู่ ต้องคั้นด้วยผ้ากรอง
เออเรายังไม่ได้กรอง
ผ้าขาวบางอีกทีหนึ่ง ถ้าถ้าจะคั้นขายจริงๆ
ชิมชิม
เป็นไงรสชาติ
เปรียบเทียบ
ต่างกันเยอะครับ
อันนี้โอเคนะ
ต่างกันเยอะเนาะ มันหวานปิด
หวานแหลมกับหวานไม่แหลม
อาเค อาเคจะหวานนำมาก่อน
อันนี้จะหวาน หวานแบบกลมกล่อม
นี่หอมนิด
บอกไม่ถูก
สุพรรณนั่นเหรอ
ๆตัวตัวตัว
โอเค
อาเคนะ
อันนี้อันนี้สุพรรณ
โอเค
มันมันจะหวานคนละแบบครับบอกไม่ถูก
เออหวานคนละแบบหวานคนละแบบ
คนละแบบ สุสุพรรณก็อร่อย
อธิบายยาก <laughs> ต้องกินเอง
อธิบายยาก ใช่
ต้องกินเอง
มันต้อง มันต้องเทียบดูว่าเออหวานอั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 น
อร่อยคนละแบบ
สุพรรณก็อร่อย
ไหนหวาน
อ่าครับอ่า
อันไหนหวานเยอะอันไหนหวานน้อย
ตัวตัวสุพรรณสุพรรณหวานเยอะกว่านิดนึง
มันต้องใส่น้ำแข็ง
สุพรรณจะคือหวานออกหวานไปเลยแต่อาเคจะหวานเหมือน เหมือนผสมอะไรสักอย่าง
อืมหวานนุ่มๆมันๆใช่ไหม
หวานนุ่มมัน
เออเอาโอเค
สุพรรณจะหวานเยอะกว่า แต่อาเคก็จะมีความหอมอยู่
ถ้าเค็มๆนี่น่าจะผสมขี้มือ
อืม อืม
ตอนนั้นไปกินอยู่ขอนแก่นไปเจอ
อ๋อ
เนี่ยดำๆเขาบอกสุพรรณเอ้ยไม่ใช่เราก็มาโกหกผม
ครับ
ผมกินใหญ่ผมถามหมดละ
รสรสชาติมันต่างกันครับ
เออ
รสชาติมันต่างกัน
หวานใส่เกลือวะ
หวานมันมัน
ไม่ใช่
เอามา test หน่อยดิ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ test เอา test ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ ความหวาน
เทสความหวาน
ความหวานของไอ้อะไรนะ
อ๋อ
อาเค อ่า อาเค
โอเค โอเคแก้วใหญ่
เดี๋ยวให้น้อง test
เทสยังไงครับเนี่ย
นี่นี่เอาหาอะไรก็ได้มาจิ้มจิ้มน้ำแล้วก็หยดใส่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ
อ่า หาน้ำจิ้มก็ได้
เปลือกอ้อยเนี่ยแหละนี่เนี่ย
จะกินอีกไหม เอาไปเปลือก
อ๋อ
กินกิน
ไม่
ติดดิน
ไม่เป็นไร
ไม่กินไม่เป็นไร เทสดูเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่เอาเลยนะครับ
เอาเอาดิ
นี่นี่กากอ้อยมันยังไม่หล่นถึงพื้นเนี่ยเอาฉีกเอา
ค่ะ
อ่าเราก็ไปแต้มเอาไปหยดนะพอดีไอ้ที่บีบผมมัน มันหาย อันนี้ อันนี้สุพรรณ อันนี้สุพรรณฮะ อ่าสุพรรณเอามาจากบ้านผม อันนี้น่าจะสิบยี่สิบบวกขึ้นนะครับ ติ๊กลงไป
เอาดูที่
ปั๊บ ส่องเข้าไปในในรูครับนี่ ส่องเข้าไปเลยปึ๊บ
เอา เอาตาดู
ขีดแถบขาวขึ้นถึงขีดเลขอะไรนั่นแหละ นั่นคือความหวาน
แบบขาว
เห็นไหม แถบขาวขึ้นถึงเลขอะไร
ยังไม่เห็นเลยครับ
เห็นไหม
ดูดีๆดูดี
ดูว่าน้ำน้ำน้ำอ้อยมัน
ยังไม่เป็นอยู่ดียังไม่เป็นอ่ะเราน่ะพอส่งเอา
ๆยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่องกล้องส่องทางไกล
ใส่อีกไหม น้
แถบขาวใช่ไหมอ๋อน่าจะไอ้ที่ขาวข้างล่างขึ้นไปข้างบนอ๋ออ๋ออ๋อ
ครับขึ้น อ่าใช่ทั้งบนเป็นสีฟ้าข้างล่างสีขาว
ยี่สิบยี่สิบยี่ อยู่ประมาณยี่สิบห้านี่มั้งหรือไง
<laughs> หวานปี๊ด
ฮะ
ยี่ห้า
อยู่ประมาณยี่สิบห้าเนี่ย
เออ
ำอืม
ยี่สิบห้าบิก
อ่า
น่ายี่สิบอยู่ประมาณยี่สิบห้า
อ่าเราเราสอนดู
ลองดูยัง
อันนี้มันอ้อยผมปลูกเดือนธันวาปลูกเดือนธันวาปีที่แล้วแล้ว ตอนนี้มันก็มกราก็มันก็สิบ ปีนึงอ่ะปีเต็มเต็มปีกว่าๆแล้วปีหน่อยๆปีนิดๆเห็นนะแถบขาวเห็นนะฮะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ข้างล่างขาวๆข้างบนฟ้า
อ่าถ้าบนเป็นสีฟ้าข้างล่างเป็นสีขาว
โอเค
สีขาวแถบขาวขึ้นไปถึงอ่า
ประมาณยี่สิบห้า
อ่านั้นไหนก็
อยู่แถวนี้แหละ
นั่นแหละอ่ะเจอไหมฮะ เจอไหม
มันเห็นตัวเลข
มัน
เออกับตัวเลขสองข้างแหละข้างล่างมันสี
มันเป็นตัวเลขมันเป็นเหมือน
มันไม่ตัดกันเท่าไหร่หรอก
ระดับเหมือนไม้บรรทัดแต่อ่าเป็นแนวตั้ง
อ่า
ขาวกับฟ้า
เป็นแกน x กันเลย
ยี่สิบห้าเราถึงสามสิบ
ครับ
ข้างบน
ประมาณ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า อ่านั่นแหละ
เอาเอา
อ่าโอเคเช็ดก่อน
ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เช็ดเช็ดหรือล้างก็ได้ฮะเช็ดเช็ดเต็มเต็ม
เอาผ้าเช็ด
นั่นเองนั่นเอง
อันนี้อ๋อห้า เช็ดเช็ด
เช็ดออกเอาอันนั้นหยดเอาอาเคหยด
โอเค แต่ อาร์ เค อาร์ เค ลำที่เอามาคั้น อาร์ เค ลำรู้สึกจะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่
อืมไอ้พวกแกเอาไปฝังหมดละ
อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยแก่มากเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะหวานน่าดูแหละ อาร์ เค เพราะ อาร์ เค เป็นอ้อยความหวานสูง เป็นอ้อยทำน้ำตาล
เขาว่าเขาว่ามันสูงสูงกว่าสุพรรณนิดนึงนะ
ใช่ครับใช่
แต่ความมันมันมี
อ่า
มันมีความมัน
คนละรสชาติ
อ่ามันนุ่มมัน
คนละรสชาติกัน เจอไหมฮะ
อ๋อตัวนี้
<laughs> ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นกันเลย
สามสิบไหมเออ
โอ้ พูดเป็นเล่นไหนผมดูหน่อย สามสิบเลยเหรอ
ใช่หรือเปล่ามันไม่มีไม่มีเห็นอะไรเลย
ไหนไหนผมบอกดูหน่อย
ใช่ไหม เห็นไหม <laughs> มันโทนเดียวกันหมด
ใส่ใหม่ไหม
ลองใส่ใหม่ดูสิ
ใส่ใส่ใหม่
ยี่สิบสาม
ใช่ไหม
ยี่สิบสาม
ไหน
ยี่
แล้ว
แต่มันไม่ค่อยเข้มอ่า ยี่สิบสาม
ใส่น้ำอ้อย
โอ้โอ้ใช่ใช่
น้อยไป
ยี่สิบประมาณยี่สิบ
ใช่ใช่
ไหนไหน
สาม
เออเออเออยี่สิบสามกัน
ไหน
ครับ
ดูโทนสีมัน
จะมีโทนสีอยู่
เออ
อ่ายี่สิบสาม
เห็นไหมยี่สิบสาม
แต่ว่าลำไม่ค่อยแก่มากลำที่เอามาคั้นเมื่อกี้เรา
ไอช่วงสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สีขาวแถบขาว
ขาวกับขาวกับฟ้านี่เลย
แต่ตอนเราชิมสุพรรณห้าศูนย์จะจะหวานกว่าเอ่ออาเค
ยี่สามครึ่ง
เออใช่ถูกแล้ว
ชิม
อ่า พันอ้อย กับอายุอ้อยมัน เราไปบัญญัติตายางไม่ได้ครับเพราะว่าอ้อยผมนี่มันปีกว่าอ้อยอาเคลำเมื่อกี้ลำเป็นลำอ่อนอ่าความหวานความหวานอาจจะ ฟังชื่อ อาร์ เค อาจจะหวานกว่า แต่ว่าอายุอ้อยมันต่างกันฮะ
อ่า
อ่า
แต่
อายุอ้อยมันต่างกัน
อาเคมันมันมีมันมีรสมันรสนุ่มอยู่นิดนึง
อ่า อันนี้ลำที่เอามาคั้นมันก็ไม่ได้แก่มาก มันเป็นเนี่ยฮะ
เขาก็ไปทำอะไรเนี่ยน้ำตาลสีลำนะอาเค
ครับ พวกน้ำตาลเนี่ยที่เรามาคั้นเนี่ยมันไม่ใช่ลำแก่ฮะ มันเป็นลำเป็นลำประมาณหนึ่ง
อันนี้ยังอ่อนอยู่
ใช่ครับ ยังยังไม่แก่ ไม่แก่ ถ้าแก่นี่แข็งปักกว่านี้อีก
เอา ว่าไงต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้
เอามาชิมชิม
จบ
ชิมอีกรอบนึง
คลิปนี้จบประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปส่งที่อื่นต่อนะครับ ก็ เอฟห้า
ดู
แปดร้อยวัตต์โปรพัทนะครับ
ดูแลไอ้ไอ้ ชุดตัวใหม่แล้วกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
โอเค